สวัสดีจ้าสุผู้สุคน มื้อนี้สิมาตำแครอทเด้อจ้า แล้วก็ตำพริกกระเทียมเด้อจ้า แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศเด้อจ้า ใส่ลงไปจ้าพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ยั่วจ้าพี่น้อง ยั่ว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 จ้า แล้วก็ตามด้วยมะนาวครึ่งซีกเด้อจ้า บักนาวใหญ่เขาเจ้าเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนชาจ้า แล้วก็ผงชูรสสองช้อนชาจ้าพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้าพี่น้อง น้ำปลาจ้า ครึ่งทัพพีเด้อจ้า เดี๋ยวมันสิเค็มพี่น้องบ่ต้องใส่หลาย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีจ้าพี่น้อง ใส่ลงไปจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะจ้าเนาะ มันขาดบ่ได้เนาะ แล้วก็ยั่วจ้าพี่น้อง ยั่ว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 จ้า ยั่วให้เข้ากันพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยนางเอกของเราจ้า แครอทเด้อจ้า แครอทสับจ้า ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไป ยั่วพี่น้อง บัดนี้ยั่วยั่วตำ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 ยั่วยั่วจ้าพี่น้อง ตำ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 ยั่วยั่วให้เข้ากันเด้อจ้า ยั่วลงไป ได้ที่แล้ว เฮาก็สิซิมเด้อจ้าบัดนี้ ซิม โอเค ใช้ได้ พอจ้าพี่น้อง จัดใส่จานเด้อจ้า บัดนี้เรียบร้อยแล้ว มีผัก มีขนมเส้น มีปลาหมึก มีกุ้ง บัดนี้มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆจ้า มาจ้า